การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทย มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีอาชีพ มีงานทำ มีความเป็นพลเมืองดี และมีระเบียบวินัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง มีจุดมุ่งหมายเพื่อการส่งเสริม สนับสนุน และประสานความร่วมมือ การมีส่วนร่วม ระหว่างโรงเรียนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของกลุ่มโรงเรียน และใช้ทรัพยากรเพื่อร่วมกันบริหารโรงเรียนอย่างมีคุณภาพ กลุ่มโรงเรียนบางกรวย ภายใต้การขับเคลื่อนของผู้บริหารการศึกษา นำโดย ดอกเตอร์ปานทัศน์แสนวิเศษ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง นางสาวกมลณัฐนามี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารที่มากความสามารถ เป็นคณะทำงานร่วมกันพัฒนาการจัดการศึกษาของกลุ่มโรงเรียนอำเภอบางกรวยให้มีคุณภาพ ประกอบด้วย นายเฉลิมพลพันบัว ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดใหม่ผดุงเขต ประธานกรรมการ นายสนั่นชัยหงษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางไกรนอก แย้มพร้อมอุปถัมภ์ รองประธานกรรมการ นายวิรัตใจกล้า ผู้อำนวยการโรงเรียนมหาสวัสดิ์ราษฎรบำรุง รองประธานกรรมการ นางณัฐิยาเหมือนมาศ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดบางไกรใน ศิลละพิบูลวิทยา กรรมการ นายณรงค์ศักดิ์สันทัดเลขา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสำโรง หิรัญราชภักดีวิทยา กรรมการ นางสาวสิรินาถคุณมา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจันทร์ผาสวัยประชาอุทิศ กรรมการ นางสาวสุชาดาสังเสือโพ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเชิงกระบือกรรมการ นายบุญยฤทธิ์บุญใจใหญ่ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดซองภูวิทิตราชประชานุสรณ์กรรมการ นางสาวภูสนิสา กุณสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนนุ่มประสงค์วิทยากรรมการ นางจินดารัตน์หยงสตา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบางกรวยวัดศรีประวัติ กรรมการและเลขานุการ นายทักษกรบัวศรี รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดใหม่ผดุงเขต ผู้ช่วยเลขานุการ นางสาวอภินรัตน์สุนทรพรพันธ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบางกรวยวัดศรีประวัติ ผู้ช่วยเลขานุการ นายทิติกรอาจัสมิตร รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสำโรงหิรัญราชภักดีวิทยา อนุกรรมการ นางสาวกนกพิษนาโศก รองผู้อำนวยการโรงเรียนมหาสวัสดิ์ราษฎรบำรุง อนุกรรมการ และนายดนุสรณ์คุ้มสุข ครูโรงเรียนอนุบาลบางกรวยวัดศรีประวัติ ผู้ช่วยเลขานุการ เพื่อให้บุคลากรในกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนกลุ่มอำเภอบางกรวย มีความรู้ ความสามัคคี เกิดพลังขับเคลื่อน การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ทั้งในระดับสถานศึกษา ระดับกลุ่มเครือข่าย และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ทั้งนี้กลุ่มโรงเรียนอำเภอบางกรวย ยังคงมุ่งมั่นขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา เพื่อพัฒนานักเรียนของเราให้เติบโตไปเป็นคนดี มีความรู้ความสามารถ ภายใต้นโยบาย เรียนดีมีความสุข ของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่จะนำไปสู่การเป็นกำลังสำคัญ ในการพัฒนาประเทศชาติสืบต่อไป